ไป
บอดแทนเหรอ
เอาบอทเอาบอทก่อนแล้วเราค่อยไปปะมือกันทีหลัง
โอเคโอเค วอร์มวอร์ม
นี่ครับคุณซูโซ
เราจะมา warm กับบอท เลือกตำแหน่งเลยคุณฟ้ากลางผม carry จบ
แพ้ถ้าแพ้นี่อายเลยนะ
เอ้ยไม่ไม่แพ้หรอก นี่ skin สวยไหมคุณฟ้า อวด skin
<laughs>
อืม ปากำลังคิดอยู่ว่าดูยังไงว่าสวยไม่สวยคะ
น่ารักไหมล่ะน่ารัก
อืมน่ารักหมดเลยค่ะ
คุณฟาได้แล้วผมไม่ยัง
คุณเซโซบอก skin ผมสวยกว่า
ฮิโซกะ
ทำไมคนอื่นเงียบกันหมดเลย
มีคนหลุดแน่ เพราะว่ามีคน
อ๋ออ๋อเห็นแล้วว่าใครหลุด
เออเดินติด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณมาทำอะไร
เดินติดผมเดินติด
คุณมาทำอะไร
มาช่วยฟาร์ม ผม
ใจละ
Discord รูด
ฟาร์ม แต่ตอนนี้ผม
อ๋อหลุดเหรอ เอ๊ะทำไมเขาไม่ได้ยินเสียงในเกมเลยนะ
มาแล้ว
เฮ้ยมันไม่มีเสียง
ตกใจหมดเลยนึกว่าจะมารัก
มัน
เขาไปตั้งค่าอะไรไว้ ว้าย พลังพลัง โอ้โห ตึ๊ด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 
คุณฟ้าถอยไปครับ
เฮ้ยเนี่ย คลิปกลางไว้ให้ด้วย
damage ผมไม่ถึงร้อยอะ <laughs> damage ผมไม่ถึงร้อยด้วยซ้
เราก็มาเชื่อมต่ออีกครั้งแล้ว
ำโอ้ย ช่วยผมด้วย
อย่างนี้ต้องลาด
ช่วยผมด้วยผมโดนรังแก คิวผม คุณกาให้ผมเป็น support แบบเต็มตัวสินะ
<laughs>
แต่ก่อนอื่นเลย
น้ำก่อนดีกว่า
แกต้องไม่ชุดตายขายขี้หน้า ไปตามมา
อุ้ยตกใจหมดเลย
คุณฟ้าเงียบไปเลยอ่ะ
อาร์ต
ตัวเลยอะ
ฟ้าฟ้าจริงจังอยู่
ใช่ปาจริงจังอยู่ค่ะ
รับหนีไปซะ
คนที่จริงจังสุดก็น่าจะเป็นผมแล้วแหละกำลังนั่งจ้องอยู่
ทั้ง
เฮ้ย
นั่งจ้อง
พี่ฟ้าเปิดเปิดอันตีใส่
จ้องว่ามันจะโหลดเสร็จตอนไหน
ใส่กิ้งก่า
<laughs> เห็นด้วยเหรอ
เห็นได้อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ตายมือเออ อ่าไม่มีสโลว์
สนิทไปแล้ว
เออ ผมหน้า loading ผมเลยครึ่งแล้ว
โอ้
ผมว่าเราปล่อยคุณปาคนเดียวมานานเกินไปแล้วนะ
พี่ฟ้า
ผมไม่ได้ปล่อยให้มันไปอยู่คนเดียวอะแต่ผมยังหลุดเข้าเกมยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวเขาจะไปหาทุกคนนะคะ
เหมียวมาอยู่กับผมแทนอ่ะ
ใครเนี่ย บัตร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  บัตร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 
ช่วย สวย
ว้าว
แล้วปล่อยคุณเสียตัวไว้ตรงนั้นแหละ
แล้วปล่อยคุณไซโซไว้อย่างนั้นนะ
ผมช่วยคุณฟ้าก่อนคุณฟ้าสวยครับ โอเคช่วยคุณฟ้าเสร็จแล้วคุณไซโซ
อีกนิดเดียวจะโหลดเสร็จแล้ว
ผมมาแล้ว แห่งใจไว้นะคุณเซโซผมมาช่วยแล้ว มาช่วยมาช่วยหลาน ผมมาช่วยหลานครับ ผมว่าเลือดคุณฟ้ามันไม่ค่อยเต็มเพราะงั้น เปลี่ยนของแป๊บหนึ่ง คุณฟ้ามานี่ครับคุณฟ้า
ค่ะ หืม
เห็นเห็นสีเขียวๆตรงนี้ไหมครับเดินเหยียบเลยครับ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เรียบร้อยคุณฟ้าเด้งเลือด
เดี๋ยวเด้งเด้งแล้วไม่ตาย
<laughs> โอ้นึกออกเลย
เดี๋ยวพี่เหมียว
นึกออกเลย
ช่วยช่วยช่วย เร็ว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 จะได้เร็วเร็ว
ฟ้าปล่อยผีเสื้อข้าเลย
ปล่อยผีเสื้อ
โอ้โห แปะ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 โอเคผมไม่น่ารอดละ
เฮ้ย ไหนคะ
ผมอยู่ในป้อมผมอยู่ในป้อมผมอยู่ในป้อม
เข้าไปทำอะไรในนั้น
ไปทำอะไรในนั้น
ผมไปเอาคิวครับ ได้มาคิวหนึ่ง
ว้า
แต่ละคิวรีด
ว
ผมเปลี่ยนมาใช้ฮิวแล้ว เอามาฮิวคุณฟ้า
ขอบคุณนะคะฮิวฟันด้วยเหรอ
ฟาโซโล่อะ โอเน็ต
ผมเปลี่ยนมาใช้ฮิวแทนเปิดตา เฮ้ย ผมกำลังวิ่งไปช่วย
พี่เหมียวไม่ให้ไม่ให้ พี่ฟ้าเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ให้ผม ผมให้ผมให้
โอ้
โอ้ยเมกาผม
เน็ตปิ้ง
คุณฟ้าครับ
โถเอ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
คะ
คิว
เห็นเห็นผมไหม
ขอบคุณนะ ว้าว
ไม่เห็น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 
วู
ไม่เห็นก็เออนี่
้
อุ้ย
เลย
ผมวิ่งไปแล้ว
ฟ้าโดนฝัง
ใช่แล้วสองรอบแล้วนะเนี่ย
เออผมผม
<laughs> คนแทงอยู่ในป้อมไม่ได้คิว
แอบ คุณผมเดินติด ว่าไม่ติดอ่ะมันปีงอะผมเดินออกไม่ได้
จงอางเป็นไรอะ จงอาง ปิงเหรอ จงอาง ปิงเหรอ
เงียบ เงียบเงียบ
เดี๋ยวผมโชว์ท่าพิเศษให้คุณจงอาง
ไปไหนอะเอา วิ่งหนีไปแล้ว
ท่าพิเศษท่าพิเศษให้คุณจงอางดูนะ อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีโชว์ท่าพิเศษ
มีท่าวิเศษว้ายไม่ได้
อ้าว <laughs> ท่าพิเศษคุณปาเดี้ยงก่อนแล้ว
ไม่ ผมวิ่งไปไม่ทันเลยแข็งลวนด้วย
คนดูคลิปเขาจะขายหน้าเราขนาดไหนเนี่ยแรงตั้งสูงเนี่ยแต่เดินเหยียบกับระเบิดคลิปตายเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมกลับมาดีแล้ว
ไอ้ยผมอ้างได้ผมอ้างได้เมื่อกี้ผมหลุดแล้วมันปิง
เย้
<laughs> คุณฟ้านี่
ค่ะ
นี่คุณฟ้า
โอ้
ละเอียดละ
อุ๊ยน่ารักจังเลย
ผมกำลังตัวระเบิด
เรามา เรามาโชว์ความน่ารักทั้งที่คุณคาร่าแทงป้อมอยู่
ผมแทงป้อมอยู่เนี่ยช่วยผมด้วยกัน
โอเคขอบคุณให้คิวครับ
ก็จะ
มาจ้ามาจ้า
ผมผมยืนผมยืนแบบยืนอยู่ตั้งนานนะก็จะไม่
อังน่าจะหลุดแล้วนะเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพาดูท่านี้แล้วกัน
ท่าไหนคะ
นี่นี่นี่ แล้วคุณเจ้าอังจะตัดผมแบบโคตรเท่ นี่
โอ
โชว์โชว์
้
โชว์เลยครับ
ว้าว
ผมติด
น่ารักจังเลยอ่ะ
ผมกันไว้อยู่ครับ
จะว่าโดดใส่หัวผมทำไมล่ะเนี่ย เปิดอันตีเนี่ย
เน็ตผมเดี้ยงไปแล้ว
ร่างเหลี่ยม
เป๊ะเออเออแต่ไม่ได้ไม่ได้แล้วผมแทงไม่ได้ ลาก่อน อยู่ๆเนี่ยฉันก็สองร้อยบวก แต่ตอนตายเด็กมันสีเขียวอะคุณดีจริง
วีล่ามาเร็ว ขอเมก้าหน่อยวีล่าเอาจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
ๆจบแล้วจบแล้วเร็ว จบแล้วจบแล้ว
เน็ตเป็นไร
เดี้ยงไปแล้วเหรอ
อีกคนโชว์ความน่ารักอีกคนตีช่วย อุ้ย เอ็ม วี พี
โอ้
อุ้ยผมก็ยังพอ
เกมจบแล้ว
คงคอนเซ็ปต์ของตัวเองไว้อยู่คือตายเยอะสุดในทีม เอาบินไม่หนีเฉยเลย
น่ารัก
เชิญเรียบร้อย
ใจเย็นดีอยู่หน้า loading อยู่
กดเลย
การเดินทางของเรา พอหรือยังครับ
โอ้
ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปเอา
เดี๋ยวมีสลับด้วย
โอ้โห พร้อมหรือยังครับ
อะไรนะ
พี่พี่ฟ้าโดน
ไป
โอเค
แน่
เอ้า ฉันแล้วไม่เบา
เรียบร้อยพี่ฟ้า
อ้าวผมอยู่กับคุณฟ้าเหรอ
โอ้ย ไม่ได้เดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ คุณพี่เหมียว
ตีตายเดี๋ยวคุณฟ้าวิ่งมาตีตาย
อ้าว ผมเอ้าผมนึกว่าคุณไซโซซะอีก
ก็คุณไซโซขอเปลี่ยนน่ะ
โดนสับเปลี่ยน
เขาก็เลยกดตกลง
อ้าว
ในเวลาเป็นคิวเลย
คุณจะล้วงใครอะ
ในเวลาอยู่ในเงา
ฮะ คุณจะล้วงใคร
พี่ตายแล้ว
เออ ล้วงไงล่ะเนี่ย
อันนี้ต้นต้นไม้
คุณจะ
เรา
เหรอ
ลงใครลงคุณฟ้าเหรอ
เราจะล้มคุณอยู่แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งเล่นอยู่ในแมปแล้วกันนะ
อ๋อต้นไม้อ๋อ ดูผิด มันเหมือนสารเลยอ่ะ
ให้ตายสิ
บอกไว้ก่อนคุ้มกันคุณฟ้าไม่ได้นะเนี่ยมันมีสกัดอยู่อะ <laughs> กับคิวเลนอะ
ผมไม่ลงคุณไฟอยู่แล้วครับ
แล้วคุณก็มาเผชิญหน้าแบบตรงๆเขาเปิดมาต่อยผมทันทีเลย
เชื่อ อ่า
โอ
ฟ้าจัดการเลยครับคุณฟ้าสวยครับ
้
เซโซถอยก่อน
โอ้
เอเจ skill ผมไม่มี
ฟ้าช่วยด้วยคุณฟ้า
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะช่วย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 
โอ้ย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 
ช่วยเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้อมอยู่พันปี เออฟิกเกอร์โยก
ตาละ
เอ้าคุณคาร่าเหรอโอ้ยโอ้ย
ไม่ตีพี่ฟ้าด้วย เซโซตีเลย
โอ้ย
เราเราเราอย่าปานี
น้องผีเสื้อมันไปเองค่ะน้องผีเสื้อไปเอง โอ้
เราอย่าปานี
เฮ้ยคุณต้องคุณฟ้ามาแล้ว
ตีไม่ได้
น่ากลัวเนี่ย
ผม ได้
ไม่นะ
ปับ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 โอ้
ชิบหายแล้ว ยังไม่ได้ของเลยจะยืนแท้งยังไงดีแต่ทีนี้
อย่างนี้ผมอาจจะไม่มีบทนะคือมันปีเนี่ยผมยก <laughs> ผมตีไม่ติด
ได้ครับถ้าคุณจะเล่นกันอย่างนี้
โอ้ย
แต่รอของเปิดก่อนแป๊บนึง
โซตีตีพี่ฟ้าเลยอย่าปานี
อุ้ย ปานนี้เขาเถอะ
<laughs> ผมแค้น ผมแค้น
มันลุมคุณ
โอ้ย
คุณจงอาง
ฟ้าด้วยนะประเด็นนะ
ขึ้น
โอ้โห
คนที่แค้นควรเป็นฟ้าหรือเปล่า
ไปเอามังกรมาตอนไหนเนี่ย
อุ้ย
อะไรมากันจังเลยอุ้ยเขาขอโทษเอ้ย
ผมไม่เคยตีคุณฟ้า ผมยังไม่เคยฆ่าคุณฟ้า
พี่ขอโทษด้วย
ขอบคุณนะคะ เขานึกว่าคุณคาร่าเขาเลยขอโทษค่ะ
อืม
ผมผมไม่ได้ตีมัน
เมื่อกี้
เกิน
ไม่ได้ตี
เฮ้ย
มือมือมือมัน
เลย
ว่าผมมี
ไปโดน
โอ้โห
ทำไร
ผมไม่ได้ ผมเดินออกไม่ได้
ทำไร
จะจบแล้วเหรอ
เดินออกไม่ได้
คุณไซโซใจะเย็น
เรายื้อได้ครับคุณฟ้า ขอให้ผมของเกิด
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แต่เราจะเสียดัก
เฮ้ยถ้าเขาเกิดผมตีครับ อะไรคุณ
เอ้ยเอ้ยคุณใส่
อะไรคุณ
โอ
ใส่ตัว้รัว
คุณไซโซ
ใช่
เอาคอสเซเลเยอร์อีกแล้ว damage ล้นเหลือจริงๆเลย
โอ๊ย
อ้าว
อันนี้ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ดำ เอ็กคิว ไม่มีตอนไหน ผมไปกด เอ็ก คิว ตอนไหนวะ ที่ยังคูที่ยังไม่มีคูลดาวน์อยู่เลย
คือคุณคาร่าใจเย็นใจเย็นทีมมันจะเข้า
อ๋อลืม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 
ให้ให้ให้โอกาสพี่ฟ้าหน่อย
เดี๋ยว
<laughs>
ใช่แล้วให้โอกาสฟาหน่อย
จะลาคลิปปากก็เกิดแต่ลาไม่ได้อะเกินโอ้ยเลยเกินด้วย ผมผมสลักกับ
โอ้ย
บูละ
โดนแข็ง
โอ้ยพี่พี่ฟ้าเป้าหมายชัดเจนมาก
คุณผมลงบูไม่ได้อะ เออ ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ย ทำไมคุณฟ้าอยู่ครับ
อุ้ย พลังจะหมด
ฟ้าตาย
พลังหมดนะคะไปเรียบร้อย
ไอพี่มันมันมันไปล็อกตัวพี่อ่ะผมไม่ได้ตั้งใจ
อื
ไม่ได้ตั้งใจ
ม น่าเชื่อถือจริงๆ
กีมันไปล็อก
น่าเชื่อถือจริงๆ ได้ยินไหม โอ้ยผมปิง
<laughs> ไม่มีใครเชื่อผมแล้ว อ๋อ ไปตายตายอ่ะ
โอ้ย แข็งอีกแล้ว
จริง อุ้ยอุ้ยแรงจัด
โอ้
โอ้ยผมปิง
โอ้ อุ้ยแรงจัด คนไซโซนะไม่ใช่ผม
<laughs>
<laughs>
ดูของเขาสามสี่ชิ้นแล้วผมยังไม่ได้แทงสักชิ้นเลย คุณฟ้าใจเย็นครับ
ใจเย็นเหรอคะโอเคโอเค
ใจเย็นอยู่ ใจเย็น คุณฟ้าต้องของเกิดมากกว่านี้
ใจเย็นเย็น นั่นสิ
ใช่ครับ
ฟาจะไปหาของตรงไหนดีคะคุณพี่เหมียว
ต้องของเกิด นี่ ต้องฟาร์ม
หรือรอเวลา
แต่ไฟ
ฟาร์มอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้ยังตีไม่เข้าอ่ะ ตีสกัดไม่เข้าเนี่ยแหละตอนเนี้ย เพราะของเกิดกว่าผมไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
ไม่ได้ มันไซโซดักเลยอ่ะ
โอ้โหก๊อตด้วย
ใช่บ้านของเราถูกโจมต
วิ่งเข้าไปสะกิดด้วย
ี
นี่หรือคนคุ้มกันพี่ฟ้า
ฮะ
อะไรนะ คุณพูดว่าอะไรนะ
<laughs>
มานี่ดิ
โอ้เป้าหมายชัดเจนมาก
มายืนใกล้ๆดิ
อ้าย ไม่นะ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 
เฮ้ยรอดด้วย
<laughs>
ผมไม่ไหนช่วยไง
ใช้ระเบิดเลยไหมให้ผมใช้ระเบิดเลยไหม
อ่าอย่าใจเย็นใจเย็น
ให้ใช้เลยไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณคาร่าใช้อะไรหรอ
อืม
เอาก็ได้ก็ได้
ใช้อะไรนะคะ
ผมผมแค่วางระเบิดไปหน้าบ้านดิ ผมผมไม่มีส่วนร่วมอะไรทั้งนั้น แค่ไปวางระเบิดเฉยๆผมผมไม่ได้ฆ่าใคร
ไม่ได้ฆ่าใคร
ยกเว้นคุณเหมียวคิวเดียว
พี่ฟ้าเลยอ่ะ
ยกเว้นคุณเหมียวคิวเดียว นอกนั้นใครไม่รู้ นอกนั้นผมไม่เกี่ยวผมไม่รับ
เขามีก๊อตอะ ตีไม่เข้า โอ้โหแล้วผมต้องตัดสินใจระหว่างตัดเลือดกับอาโกนี่อะ
<laughs>
ตีคนหนึ่ง คุณผมขออย่างหนึ่งคุณเหมียวถอยไปหน่อยได้ไหม ถอยถอยไปหน่อยอย่าอย่าเพิ่งตีผมอย่าตีผมคุณฟ้าฆ่าผมด้วย
อ้าให้เขาเข้า
ให้คุณให้คุณฟ้า
จะให้คุณฟ้าไงผมผลักเขาให้อ่ะ
อ้าวคุณคาร่าพูดเองอ่ะ
ผมให้คุณฟ้าไง
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ผมจะให้คุณฟ้าไงนี่ เออ
งั้นนะคุณไซโซให้ผมออกตัด
แล้วผมให้ใคร
ขอบคุณนะคะ
เลือดเหรอ
ครับผม โอเค ได้เวลาหลบอยู่ในเงาเหมือนเดิม
ฟ้ายกขึ้นหน่อยครับ
โอ้ my god
เมื่อกี้เขายกแล้วนะได้ไหมนะ
ไม่เป็นไรครับช่วยอยู่ครับ
โอ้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 
แต่ของคุณ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่คุณฟ้าเขามีเร่งเลือดอ่ะ
อุ้ย
เขาลืมกดแน่เลย
ทำไมว่าคุณทำกันอย่างนี้
<laughs>
ผมก็ยังคงคอนเซปต์ตายคนแรกเหมือนเดิมเอ้ยตายเยอะสุด
โอ้โหมีแช่แข็งด้วย
อืม
สวย
คุณพี่เหมียวสู้ๆคุณพี่เหมียวสู้ๆ
สวยเลยสวยเลย อุ้ย
เฮ้ยข้างในจริงก็เข้ามาในนี้ดิ
อ๋อ
ผมพูดเล่น
เลือดจะเด้งขึ้น
ไม่เป็นไรครับผมผมเกรงใจ
คุณ
ว้า
อุ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้โหแรง แล้วโดนทุก skill ด้วยไง
เลือดเลือดเลือดป๊อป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 
มีอะไรอยากจะสั่งเสียไหม
ดูดูพี่
ผมจะจำความแค้นนี้ไว้สิ่งที่ผมจะสั่ง
ฟ้าครับ
ฟ้าไม่โกรธใช่ไหมโอ้ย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 
เสีย
ขอโทษนะครับคุณฟ้า โอเค
คุณไซโซบอกใจเย็น พี่ฟ้าใจเย็น
โอเค คุณฟ้าครับ
อุ้ย
ช่วยช่วยส่ง
แล้วดูเหมือนเดินมาให้เล่นด้วยเดินมาให้เล่นด้วยเหรอ
ยังยังพูดไม่ทันจบเลยผมบินไปแล้ว เพราะกับคำว่าอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ทำไมยืนอยู่เฉยๆครับคุณไซโซ
ไม่ค่ะ
ไม่อันนี้คุณไซโซคุณไซโซไม่ใช่ผม
เอ้า
ไม่ใช่เลยคุณ
แต่น้องคุณเซโซนะ
จริงเหรอ
นี่มีคนทรยศ ไม่จริง
ใครทรยศคะใครทรยศใครทรยศใครทรยศนะ
เฮ้ยใครกัน
ยืนยืนนิ่งขนาดนี้
อ๋อ อ๋อเผาเผาตายโดนเผาตาย
อ่า
เออ
ไหลฮะ เป็นไร
โอ้โหพี่ฟ้าแรงเกิน
โอ๊ย
กดอันติไม่ติด
ไม่เอา
มีขัดด้วย
ทำไมตัวไวจังเลยเนี่ย
ตัวมาช่วยผมก่อน
อืม อยู่ไหน
เราเราเราเริ่มไม่เข้าแล้วนะ
มีคีปแล้ว มีคีปมาพอดี คุณเซนโซช่วยหน่อย
ต้นไม้ยืนต้นไม้ยืนเถื่อนจังเลย
แล้วตื่นคุณไปตูมาซะด้วย
แต่แค่พี่ปลาแล้ว
มุ่งตรงมาหาเขาเลยเหรอ
พี่ปลาจะโกรธไหมอ่ะ
เฮ้ยกดกดแน่นอนกด กดแน่นอนค่ะ
โอ้โห
ตายยืนอยู่คำไฟคนเดียว
คุณไฟอย่ายืนใกล้คุณเซโซเลยครับเดี๋ยวโดนเผาตาย
เอาจริงเหรอเนี่ยเขาเขาจัดอันนี้แล้วเขาจัดอันนี้แล้ว
<laughs>
คุณฟ้าใกล้ตายแล้วคุณฟ้ากลับบ้านก่อนก็ได้ครับ
โอ้
กลับบ้านกลับบ้านค่ะกลับบ้าน
คีตีตาย
เอ้า เอ้า
โอ้ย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 โอ้
โอ้
ยตกใจหมดเลย
ชุลมุนจังเลย
โอ้นอเล่นเล่นลิ้น เอาเล่นลิ้นเหรอฮะเรา
อ๋อ
คุณเหมียวเราเรามาเดินเล่นกันดีกว่า
เอ้ยฟิกเกอร์หลบด้วย
คุณเหมียวคุณเหมียวผมผมอยากชวนเลย ดูดิดูดินะ หายตัวหายตัว
เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเจอว่ะ <laughs>
หยิบหยิบหยิบมามา
ขอเวลาแป๊บนึงไม่ทันว่ะกำลังจะไปชาร์จ
เฮ้ย คุณคุณจงอางผมว่ามีคนทรยศในหมู่เรา
ไปเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันคุณ
นี่
อ๋อ
ผมว่า
โอ้โห พร้อมหน้าพร้อมตาของคุณฟ้า
เอ้า
แต่ละคน
ผมเชื่อคนไซโซผมหวังดี อุ้ยระเบิด
แต่เข้า อ่า โอ้โห
ลอย
ระเบิด <laughs> ระเบิดดาร์คเซเลเยอร์ จงอางจำไว้เลย
ประเด็นคือผมไม่ทำอะไรนอกจากเดินเล่นไปมามามาละ
ฟ้าไม่โกรธใช่ไหม
เดินเข้ามาข้างในค่ะเดินเข้ามาข้างในจะไม่โกรธ
อ่ะได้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 
ข้างใน ข้างใน
อ่ะได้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 
อื
นี่ไงพี่
ม
พี่เห็นไหมพี่ไม่โกรธแล้วนะ
นี่ไงคนทรยศ มีคนเคลียร์คลิป
ผมทำตามแล้วนะพี่พี่ไม่โกรธแล้วนะ
มีคนเคลียร์
<laughs> ไม่โกรธเลย
เอ้ยตรงนี้เนี่ยยังเล่นสนุกอยู่เลย
ผมไม่ โกรธเลย
การเติบใหญ่ใช้เวลาหลายทศวรรษ
ผมกำลังหายตัวเล่นอยู่เลยอะ นี่ดูไว้ว่าผมไม่เคยผมฆ่าแค่คนเดียว assist แค่ห้าที่เหลือผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
นอกจากเดินเล่น
พี่ฟ้าไม่โกรธเราเล่นได้
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ